ครับรอคอยการช่วยเหลือ คุณยายอายุ แปดสิบเจ็ด ใช้ชีวิตเพียงลำพัง สามีจากไปนานแล้ว
อืม
ไม่มีลูกไม่มีอาชีพ
ค่ะ
ตังค์แทบไม่มีค่าไฟสามสิบกว่าบาทยังไม่มีพอจะจ่ายต้องไปขอให้ผู้ใหญ่บ้านช่วยเหลือแล้วก็กลายเป็นคลิปในโลกออนไลน์แบบนี้ครับ
ไหนใบบังดูตีบังดูจักบาท ตีบังดู จักบาทน่ะ โอ้สามสิบกว่าบาท ไม่จ่ายให้หรอก มามา เออจ่ายให้หรอก ไปไปรถ
ตังค์แทบไม่มีครับคุณยายต้องถือไม้เท้าเดินข้ามถนนมาขอให้ผู้ใหญ่บ้านช่วยเหลือครับ
ไหนใบบังดูตีบังดูจักบาท
ค่ะ
คุณยายสอนกาขันอายุ แปดสิบเจ็ด ปีครับ
จักบาทน่ะ
คลิปนี้ถูกโพสต์ลงไปในโลกออนไลน์ถือไม้เท้าข้ามถนนมามาขอให้ผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบเอ็ดบ้านสงเปือยตำบลธาตุอำเภอเชียงคานจังหวัดเลยผู้ใหญ่จิตราพรนินบรรพต
โอ้สามสิบกว่าบาท ไม่จ่ายให้หรอก มามา เออจ่ายให้หรอก
ช่วยจ่ายค่าไฟให้ยายหน่อย สามสิบสี่บาทยายกลัวว่าที่บ้านจะถูกตัดไฟลำพังใช้ชีวิตคนเดียวมานานกว่า
ไปไปรถ
สี่สิบ ปีตั้งแต่ ตาจากไปลูกเต้าก็ไม่มีอาชีพก็ไม่มีตังก็แทบไม่มี
ไหนใบบังดูตีบังดูจักบาท
ข่าวเที่ยงไทยรัฐข่าวร้อนต้องรู้ลงพื้นที่ไปหาคุณยายครับ ยายสอนหรืออีกชื่อหนึ่งชาวบ้านเรียกยายเป่านี่คือสภาพที่นอน รวมไปถึงสภาพทางไปบ้านของคุณยายครับบ้านไม้เก่าๆไม่มีโฉนดฮะโฉนดหายไปนานแล้วด้วยความเป็นอยู่น่าสงสารมากอยู่บนบ้านคนเดียวแบบเหงาๆแบบนี้ครับแล้วเนี่ยมุ้งหลังเนี่ยก็กางเอาไว้กันยุงเวลาเข้าไปนอนตู้เย็นเหรอก็ไม่มีน้ำก็วางเป็นแพ็คเรียงๆกองๆเอาไว้แบบนี้
พี่เนาะ ก็อับเหมือนกันนะเนี่ย
พัดลมมีหนึ่งตัวมีไฟอยู่สองดวงครับอากาศไม่ค่อยถ่ายเทแล้วก็มีกลิ่นเหม็นอับข้าวของกอง
ค่ะ
ระเกะระกะเต็มไปหมด
เหลืออะไรไหม
ใช้ เตาฟืนหุงกับข้าวทำกับข้าว อยู่บ้านคนเดียวอายุจะเก้าสิบหูตาเริ่มฝ้าฟางครับ
เอาแล้วเวลากินน่ะยายเวลากินข้าวนี่ทำเองไหมหรือว่ามีคน
เนี่ย วันๆกินได้นิดเดียวอายุเยอะกินได้น้อย
ทำกินเองเนาะ แล้วไม่กลัวฟืนไฟบ้างเหรอ
ใช่
แล้วบางมื้อข้าวบูดยายก็ต้องกินเพราะไม่มีตังค์ไปซื้อข้าวใหม่
กลัวบ่ กลัวอยู่เนาะ
ดูสิภาพขวามืออะ
อืมแล้วไฟฟ้ามีใช้ไหม
ยายบอกว่าอยู่คนเดียวมานานแล้ว
พอมีใช้อยู่นะเอาเห็นยายบอกว่า
ลองฟังคุณยายเปิดใจเล่ากับไทยรัฐทีวีครับ
อ่ามื้อไหนนะที่ข้าว แล้วยายอยู่คนเดียวเหรอ
อยู่คนเดียว
อืมแล้วเป็นยังไงความเป็นอยู่ทุกวันนี้
มันเป็นวินเป็นเวียนเป็นใช่ห
มีใครมาช่วยเหลืออะไรไหม
บ่
อืม
เป็นก็เป็นอยู่ผู้เดียวเท่านั้น
อืม เอาแล้วเวลากินน่ะยายเวลากินข้าวนี่ทำเองไหมหรือว่ามีคน
ให้กินเอง
ทำกินเองเนาะ ช่วยเหลืออะไรไหม
คุณผู้ชมครับทุกวันนี้จะมีผู้ใหญ่บ้านที่คอยช่วยดูแลให้เงินคุณยายได้ใช้จ่ายช่วยจ่ายค่าไฟเพราะว่าตัวยายเองไม่ได้มีสวัสดิการรัฐใดๆช่วยเหลือนะ
เอาแล้วเวลากินน่ะยายเวลากินข้าวนี่ทำเองไหมหรือว่ามีคน
ค่ะ
ผู้ใหญ่บ้านจะพาไปทำนะแต่ยายบอกว่าไม่เอาไม่ไปอ่ะไม่มีตังค์ไม่มีเงินค่ารถ
ทำกินเองเนาะ แล้วไม่กลัวฟืนไฟบ้างเหรอ กลัวบ่
ก็กลัวฮะเพราะว่าทุกอย่างอาจจะต้องใช้สตุ้งสตางค์ดังนั้นถ้าหากว่าใครดูข่าวนี้แล้วอยากจะช่วยเหลือคุณยายยายบอกเลยนะ
กลัวอยู่เนาะ แล้วไฟฟ้ามีใช้ไหม พอมีใช้อยู่นะเอาเห็นยายบอกว่า
ไม่ขอรับเงินบริจาคนะยายไม่เอาเงิน
อ่ามื้อไหนนะที่ค่าไฟมาสามสามสิบสี่บาทใช่ไหม
ถ้าเกิดอยากช่วยเหลือช่วยเป็นสิ่งของเครื่องใช้ได้ไหมเสื้อผ้าอาหารแห้งแบบนี้จะดีกว่า
แล้วยายไม่มีเงินจ่ายเหรอ
แล้วส่งไปได้ที่ไหนล่ะไปที่ผู้ใหญ่บ้านก็ได้ครับเดี๋ยวผู้ใหญ่ก็จะเอาไปแจกจ่ายช่วยเหลือให้คุณยายผู้ใหญ่จิตราพรนินบรรพตนะครับที่ทำการผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบเอ็ดบ้านสงเปือยครับในพื้นที่ตำบลธาตุอำเภอเชียงคานจังหวัดเลยครับเบอร์โทรศัพท์ขึ้นให้แล้วหน้าจอนะครับ หวังว่าคุณยายจะได้รับการช่วยเหลือแล้วก็มีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับเป็นกำลังใจให้ครับ
เอาแล้วเวลากินน่ะยายเวลากินข้าวนี่ทำเองไหมหรือว่ามีคน
ค่ะ คุณผู้ชมคะ